สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 619 อยากทราบค่ะถ้าลาออกจากงานแต่ส่งประกันไม่ครบ180เดือนและอายุยังไม่ครบ55และหยุดส่งประกันจะได้รับเงินบำเหน็จหรือบำนาญและต้องแจ้งประกันภายในกี่เดือนคำว่าประกันเนี่ยผมตีความเป็นประกันสังคมเลยนะครับเพราะว่าคุณมาถามในรายการตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคมนะครับ ส่งไม่ถึง180เดือนไม่มีสิทธิ์ได้บำนาญ เมื่อไม่มีสิทธิ์ไม่เกิดสิทธิ์เป็นบำนาญคุณจะได้รับเงินสะสมส่วนชราภาพที่สะสมมาพร้อมด้วยผลประโยชน์ตอบแทนกลับคืนไปครั้งเดียว และจบครับ นั่นคือบำเหน็จนั่นเองครับ สำหรับใครที่180เดือนขึ้นไปก็จะเป็นบำนาญได้รับทุกเดือนตลอดชีวิต แต่ ยังไม่ได้ตอนนี้ครับตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรเพราะคุณยังมีองค์ประกอบไม่ครบคุณเพียงแค่ ออกจากการเป็นผู้ประกันตนแต่อายุคุณยังไม่ถึง55ปีบริบูรณ์ คุณต้องรอครับ การรอเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปสมัครเป็นผู้ประกันตนก็คือรอเฉยๆนี่แหละ อายุครบ55ปีบริบูรณ์เมื่อไหร่คุณจะเกิดสิทธิ์เดือนถัดจากอายุครบ55ปีบริบูรณ์สมมติคุณเกิด วันที่6กันยายน คุณจะเกิดสิทธิ์ เดือนตุลาคมเป็นเดือนแรกนะครับจะเกิดวันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ในเดือนกันยายน คุณจะเกิดสิทธิ์เดือนแรกคือเดือนตุลาคม หรือคุณเกิด วันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ในเดือนตุลาคม คุณก็จะเกิดสิทธิ์เดือนแรกคือเดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนถัดจากที่อายุครบ55ปีบริบูรณ์นั่นคือเดือนแรกที่เกิดสิทธิ์เมื่อเกิดสิทธิ์แล้ว ต้องไปใช้สิทธิ์ ภายในเวลาไม่เกิน2ปี หรือ ถ้ามีเหตุจำเป็นไม่สามารถไปได้จริงๆอย่างเช่นถูกลักพาตัวถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวไม่สามารถเดินทางไปได้ ถ้ามันสำคัญจริงๆครับมากกว่า2ปีก็ได้แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีเหตุอะไรที่ ไม่จำเป็นไม่คอขาดบาดตาย ยังสามารถที่จะไปติดต่อได้เนี่ย ก็ต้องไปภายในเวลาไม่เกิน2ปีจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และเช่นกันครับคนที่ อายุครบ55ปีบริบูรณ์แล้วแต่ว่ายังไม่ออกจากงานคุณก็ต้องรอออกจากงานหรือว่าลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนก่อนคุณจึงจะเกิดสิทธิ์ในเดือนถัดจากที่ออกจากการเป็นผู้ประกันตนนะครับ มันก็อยู่ที่ว่า จะเกิดอันไหนก่อน ก็ต้องดูข้อหลังนะครับ ข้อหลังเกิดขึ้นแล้วเดือนถัดจากที่ข้อหลังเกิดขึ้นนั่นคือเดือนแรกที่เกิดสิทธิ์นะครับ อายุยังไม่ครบ55แต่ออกจากงานก็รออายุครบ55อายุ55แล้วแต่ยังไม่ออกจากงานก็รอออกจากงาน จึงจะไปใช้สิทธิ์ครับ ส่งไม่ถึง180เดือน ได้รับเป็นบำเหน็จ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ